วิจิตรวิทยาในชุดการแสดงอัปสราภูษาไหมเทิดไทยมหาราชินีค่ะ
เราชาวสุรินทร์อยู่ถิ่นอีสานใต้สามัคคีกายใจมีการฟ้อนรำส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมอันมีประจำแต่โบราณกาล กราบเรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านณ บัดนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงเทิดไทยองค์มหาราชินีในชุดอัปสราภูษาใหม่ เทิดไทยมหาราชินีจาก โรงเรียนสุวรรณวิจิตรวิทยาได้ณบัดนี้
ลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชา คุณพระพุทธบูชา คุณพระพุทธผู้สูงสุด ใน โลกา บูชา คุณพระธรรม บูชา คุณพระธรรม ผู้ใด นำบำเพ็ญมา บูชา คุณพระสงฆ์ บูชา คุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา
สวยสมใจสมใจแม่ แห่งสยาม แม่ผู้งามน้ำพระทัยแผ่ไพศาล แม่อุทิศสองพระกรทรงการงา นเคียงข้างขวัญพระผู้บานงานของชาติเพื่อประชา โลกเห็นเด่นแท้แน่ใจ ร่ำลือระบือชื่อไกลคือผ้าไหมไทยงามจับตา เด่นชัด วัฒนธรรม เลิศล้ำภูมิปัญญา งานแห่งศิลปาชีพไทย ทรงจรรโลงไว้ ด้วยหัตถ์ไทยรักเมตตา สร้างคุณค่า แห่งผ้าไหมไทยสยาม โลกจึงรู้ว่าผ้าไหมไทยก้องเกียรติงามเพราะสิริกิติ์นามควีนแห่งสยามสร้างสรรค์ รางวัลลุยปาสเตอร์เป็นเช่นสถาบัน ยอมรับไหมไทยถึงขั้นมาตรฐานโลกเกียรติไกล โลกสะท้อนต้อนรับประเทศไทย ยิ้มไทยไหมไทยข้าวไทยรัชสมัยวงไทยจักรี โลกเห็นเด่นแท้แน่ใจ ร่ำลือระบือชื่อไกลคือผ้าไหมไทยงามจับตา เด่นชัด วัฒนธรรม เลิศล้ำภูมิปัญญา งานแห่งศิลปาชีพไทย ทรงจรรโลงไว้ ด้วยหัตถ์ไทยรักเมตตา สร้างคุณค่า แห่งผ้าไหมไทยสยาม โลกจึงรู้ว่าผ้าไหมไทยก้องเกียรติงามเพราะสิริกิติ์นามควีนแห่งสยามสร้างสร รค์ รางวัลลุยปาสเตอร์เป็นเช่นสถาบัน ยอมรับไหมไทยถึงขั้นมาตรฐานโลกเกียรติเกริกไกร โลกสะท้อนต้อนรับประเทศไทย ยิ้มไทยไหมไทยข้าวไทยรัชสมัยวงไทยจักรี
โอ้ยยังเอ้ยอายคงเคยได้พาใจเหงาผ่านมา มาเมืองสุรินทร์ถิ่นวัฒนธรรมงามตา เนียงมุกลีลา พูดจาภาษาเขมร ยังเอ้ยยัง สนอเสียงซอคงคำลายรำงามแท้ โอ้จะไกลจัง อายลงหักสาวขแม่ หัวใจอายแพ้ ตั้งแต่แรกพบสบตา ลืมจบลืมลุงสาวกันตึงยุคไหมสีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบทาย กลับนกกิ้งต้องรำตักกะแตนตำข้าวในนา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังนางอัปสรา ดอกดินถิ่นทุ่งกุลาอยากบอกเมียว่าบอกสลา จิตเคยเนียงซ้ำ เสน่ห์เจ้าหอมดลใจให้อายไฟทาง กราบไหว้วอนขอสุริยาวรนัน ขอเลี้ยงเจ้านั้นสรันรองของสักคน หากบุญนำพา มีวาสนาคงได้หวนมาอีกคน จะสร้างทางฝันกลับมาเพื่อเจอหน้ามนเสียงซอคู่เสียงกลองคนยังคงมีมนต์บอกเคยสางสา ถึงจนถึงสาวกันเติมยุคใหม่ สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบทาง รำดอกทิ้งเขารำตักกระแตนตำข้าวในนา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังนางอัปสรา ดอกติ้งถิ่นทุ่งกุลาอยากบอกเพียงว่าน้องสรัน
ปรบมือดังๆอีกครั้งนะครับให้กับเยาวชนศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุรินทร์นะครับจากโรงเรียนสุวรรณวิจิตรวิทยานะครับกับการแสดงนะครับอัปสราภูษาไหมเทิดไทยมหาราชินีครับแหมชอบเหลือเกินนะครับกับ
ค่ะ ค่ะ ตั๊กแตน
ตั๊กแตนใช่ไหม
แมงทับทิมหรือเปล่า
หรือ แมงทับทิมแมลงทับหรือเป็นต้นไหมต้นหม่อน
ค่ะ เป็นตั๊กแตนเพราะว่าเป็นตั๊กแตนตำข้าวเลยนะ
เป็นหลายๆอย่างมารวมกัน แหมสามารถใส่เสื้อผ้าได้สีเขียวนะครับสดใส
ค่ะ ตัดกับสีผิวมากๆพี่แซวเล่น
มากๆตัดกับสีผิวมากๆจริงๆถอนนะครับผมนะ
น้องหันมามองแบบนี้เลยนะ